มาที่เรื่องนี้ต่อคุณผู้ชมคะที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์เนี่ยเขาไปบุกจับเจ้าของร้านอาหารนะคะซึ่งทำทีเหมือนเปิดร้านอาหารแต่จริงๆค้าประเวณีเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดนะคะวิธีการก็ให้เด็กไปเคล้าคลอเคลียร์แขกแล้วก็บอกว่าเอาออกไปนอกร้านได้ไปร่วมประเวณีได้
อืม
ค่าตัว สองพัน แต่ร้านมีหักเก็บไว้ด้วยนะคะนี่เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ไปจับกุมนางสาวเตือนใจหรือเจ๊กุ๊กกิ๊กอายุสามสิบห้าปีนะคะเพราะว่าวันที่สิบหกมีนาคมเนี่ยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านอาหารชายคาบ้านเราในพื้นที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์หลังจากได้รับแจ้งว่ามีการนำเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีมาลักลอบค้าประเวณีแล้วพอไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นสถานบริการที่เปิดให้ลูกค้าเข้ามาดื่มกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่มีเด็กสาวอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี สี่ คนเป็นพนักงานคอยดูแลมาบริการลูกค้ามีนางสาวเตือนใจเป็นเจ้าของร้านแล้วก็มักจะบอกลูกค้าว่าเด็กๆเหล่านี้สามารถเอาออกไปนวดไปร่วมประเวณีได้ค่าตัวคนละ สองพัน บาททางร้านจะหักเอาไว้สามร้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยวางแผนเข้าจับกุมเมื่อวานนี้นะคะ พอไปถึงปุ๊บก็คัดแยกเหยื่อเด็กสาวทั้งสี่คนแล้วนำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีในความผิดฐานค้ามนุษย์ค้าประเวณีเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ลูกจ้างที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดทำงานในร้านอาหารที่มีสุราน้ำชาจำหน่ายโดยมีผู้บำเรอสำหรับปรนนิบัติลูกค้าเจ๊ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อืม